รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วาไรตี้ผีดุ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวาไรตี้ผีดุทางช่องมูเตลู106 รายการที่จะรวบรวมความเชื่อและความหลอนไว้ณที่แห่งนี้
โลกนี้ยังมีอีกหลายความเชื่อ และความหลอนที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยรู้ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับช่วงแรก ช่วงสัมผัสสยอง
ช่วงสัมผัสสยอง
เรื่องนี้เป็นความเชื่อและข้อห้ามของคนไทย จะน่าสนใจแค่ไหน เชิญรับชมได้เลยครับ
ความเชื่อโบราณ ความเชื่อโบราณหรือความเชื่อของคนไทยมาดูกันว่ามีความเชื่ออะไรบ้างเราเคยได้ยินกันอยู่แล้วว่าคนไทยสมัยก่อนจะออกกุศโลบายไว้มากมายวันนี้เราจะพาไปดูถ้าไม่อยากเจอดีจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย ห้ามนอนใต้ขื่อบ้านคนโบราณเขาถือการนอนใต้ขื่อบ้านเพราะคนโบราณเชื่อกันว่าการนอนใต้ขื่อบ้านจะทำให้นอนหลับไม่สนิทนอนหลับฝันร้ายนอนกระสับกระส่ายหายใจไม่ออกแต่หลักความจริงนั้นคือบ้านหรือคานบ้านเป็นสิ่งที่รับน้ำหนักของตัวบ้านเอาไว้และการนอนใต้คานนั้นจะทำให้ร่างกายอึดอัดเพราะว่าฮวงจุ้ยไม่ดี ห้ามขานรับเวลากลางคืน การส่งเสียงโต้ตอบในเวลากลางคืนคนโบราณเชื่อกันว่าเป็นเสียงของเหล่าวิญญาณเหล่าสัมภเวสีมาขอส่วนบุญบางความเชื่อบอกกันว่าเป็นเสียงของเจ้ากรรมนายเวรหากมีใครขานรับจะทำให้เขาตามหาเราเจอแล้วอาจจะเป็นผลเสียกับเรา ห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน การตัดเล็บในตอนกลางคืนเป็นความเชื่อคนไทยโบราณที่ว่ากันว่าห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนเพราะวิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่ไม่เป็นสุขเนื่องจากสมัยก่อนนั้นการตัดเล็บจะใช้มีดเจียนหมากมีดเล็กๆตัดในเวลากลางคืนก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้เพราะแสงสว่างไม่มากพอเหมือนตอนกลางวันและนี่คือที่มาของความเชื่อโบราณ ห้ามเคาะจานข้าว การเคาะจานข้าวความเชื่อนี้คนไทยเชื่อกันว่าเวลากินข้าวห้ามเคาะจานข้าวเด็ดขาดเพราะว่าจะเป็นการเชิญวิญญาณพเนจรมากินข้าวนั่นเองนึกถึงตอนเวลาวันโกนที่เราจะต้องนำเอาข้าวปลาอาหารไปวางที่ทางสามแพร่งแล้วเคาะเรียกให้สัมภเวสีมากินก็คงเป็นความเชื่อที่คนโบราณพูดถึง ห้ามหันหัวเตียงติดห้องน้ำ การตั้งหัวเตียงหรือตั้งเตียงนอนติดกับผนังห้องน้ำคนโบราณเชื่อกันว่าจะทำให้โชคลาภหายและห้ามตั้งเตียงตรงกับประตูเพราะจะทำให้นอนหลับฝันร้าย ห้ามส่องกระจกตอนกลางคืน การส่องกระจกในเวลากลางคืนคนโบราณเชื่อกันว่าการส่องกระจกในเวลากลางคืนนั้นจะทำให้เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดหรือผีนั่นเอง
เรื่องต่อไปเป็นตำนานความเชื่อเรื่องนกแสก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ความเชื่อเรื่องนกแสก เชื่อกันว่านกแสกนั้นเป็นนกแห่งความตาย หากบินข้ามหลังคาเกาะบนหลังคาหรือบินวนและส่งเสียงร้องที่บ้านของใครนั้นก็จะทำให้คนในบ้านนั้นเสียชีวิตภายใน 3-7 วัน หรือถ้าคนในบ้านมีอาการเจ็บป่วยอยู่แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ภายใน 3-7 วันเช่นเดียวกัน แต่บางตำนานก็เล่าขานกันว่านกแสกเป็นพาหนะของพยมที่เป็นทูตนำทางล่วงหน้ามาก่อนเพื่อหมายตาคนที่ใกล้จะเสียชีวิต และบ้างก็เชื่อกันว่านกแสกนั้นเป็นพาหนะของพญายมซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความตายที่ได้นำพาวิญญาณของผู้เสียชีวิตไปสู่ยมโลกนั่นเอง
ในช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคลิปหลอนๆจากทั่วทุกมุมโลก ในช่วง หลอนออนโซเชียลจะหลอนแค่ไหน ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
วาไรตี้ผีดุ วาไรตี้ผีดุ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการในช่วง หลอนออนโซเชียลในช่วงนี้จะนำคลิปหลอนๆจากโซเชียลมาให้คุณผู้ชมได้รับชม
ช่วงหลอนออนโซเชียล
ณโกดังร้างป่าแห่งหนึ่ง ชายคนนี้ได้ลุยเดี่ยวเข้าไปสำรวจ ก็ปรากฏหญิงสาวชุดขาวที่โผล่ออกมา ระหว่างที่เขากำลังเดินสำรวจโกดังร้างแห่งหนึ่งในป่ารกร้างบรรยากาศที่น่าวังเวงช่างเป็นใจให้กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเมื่อเขาแพนกล้องไปเรื่อยๆก็เจอกับพลังงานหญิงชุดขาว ระหว่างที่กำลังบันทึกภาพตึกร้างแห่งหนึ่ง ตรงหน้าต่างก็ได้ปรากฏบางอย่างที่ผิดปกติ มีหญิงสาวชุดขาวกำลังยืนจ้องมองมาทางเขาอยู่ เขาหยิบกล้องขึ้นมาเพื่อบันทึกตึกร้างเอาไว้และทันใดนั้นเองที่หน้าต่าง ก็มีหญิงสาวชุดขาวยืนจ้องมาที่เขาอย่างน่าขนลุก แม้แต่ในบ้านตัวเองก็ไม่ใช่ safe zone เมื่อกล้องได้บันทึกเหตุการณ์น่าขนลุกครั้งนี้ไว้ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องทำให้เจ้าของบ้านถึงกับขวัญเสีย ตามลูกศรที่เราได้ชี้ให้ดู ทุกอย่างในห้องเหมือนมีคนขยับมันอยู่ ทั้งๆที่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นตู้เตียงหรือกระทั่งเปลของลูก และเมื่อสังเกตดูดีๆ ที่หัวเตียงก็ปรากฏเงาสีดำรูปร่างน่ากลัวชะโงกขึ้นมาดู มันช่างน่าสยดสยองยิ่งนัก มีบางอย่างปรากฏออกมาให้เห็น ผ่านกล้องวงจรปิดในห้องนอน ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ กล้องวงจรปิดในห้องนอนได้บันทึกภาพไปอย่างปกติจนกระทั่งมีบางอย่างปรากฏขึ้นมาจากเงาสะท้อนที่กระจกตู้เสื้อผ้าบางอย่างที่อยู่นอกหน้าต่างและได้หายไปในชั่วขณะ ในคนหมู่มากที่กำลังเดินกันอย่างหนาแน่น ก็มีบางอย่างปะปนมากับฝูงคนด้วย พลังงานสีดำรูปร่างคล้ายกับคน กล้องวงจรปิดณสถานที่แห่งหนึ่งที่ผู้คนกำลังเดินสัญจรกันอย่างหนาแน่นกับมีบางอย่างที่ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนโดยที่ผู้คนเหล่านั้นก็เหมือนจะไม่เห็นสิ่งที่แปลกประหลาดนั้นเลยด้วยซ้ำ คงจะเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงกับคนที่ได้เห็น พลังงานสีขาวคืบคลานออกมาด้วยความสยอง การเคลื่อนไหวของมันไม่ใช่คนแน่นอน ระหว่างที่น้องๆแมวตัวน้อยกำลังนอนเล่นกันอยู่นั้นอยู่ๆก็มีบางอย่างปรากฏออกมาจากมุมขวาล่างของภาพมันเป็นพลังงานสีขาวแต่ความสยองของมันก็คือมาในรูปร่างเหมือนคนแต่ว่าคลานมา ซึ่งทำให้พวกแมวถึงกับแตกกระเจิง
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ฝากติดตามรายการวาไรตี้ผีดุทางช่องมูเตลู106 เชื่อยังมีปัญญา
ศรัทธาอย่างไม่งมงาย
วาไรตี้ผีดุ